สวัสดีค่ะทุกคน ห่างหายไปจากจอ YouTube นานมาก ไม่ได้อัปโหลดอะไรใดๆเลยนะคะ เนื่องจากว่า ชิวท้องค่ะ มีน้องก็เลย
วันนี้ชิวจะมารีวิวเครื่อง
ไม่ได้ทำคลิป วอล์กอะไรเลย
นึ่งปั่นนะคะ
ดีดูใน Lazada Shopee ก็เห็นว่ามันดีแล้วก็ถูกด้วย เนื่องจากว่ามันลดราคานะคะ เครื่องปกติมันราคาอยู่ 5,000 กว่า ตอนนี้มันลดเหลือ 2,000 กว่า ตอนแรกที่ชิวดูอ่ะคือ 2,400 แต่ คิดนาน คิดไปคิดมา ขึ้นมา 2,500 เฮ้ย 2,500 เลยเหรอ เลยรีบซื้อก่อน กลัว ว่าจะไม่ได้ลดอีกนะคะ นี่ตัวนี้เลยค่ะ มีของแถมให้ด้วย น่ารักมาก มี กระบอกน้ำน้อยๆนะคะ อันนี้คืออะไร คู่มือแนะนำอาหารทารก น่ารักจัง มีช้อนส้อม เฮ้ย น่ารัก อันนี้ก็เป็นจุก ให้ใส่ผลไม้ แล้วก็ นี่ เครื่อง นึ่ง อันนี้นึ่ง2ชั้นนะคะ ต้องนึ่ง ฆ่าเชื้ออีกรอบหนึ่งก่อนที่จะปรุงอาหารให้ลูกนะคะ มีคู่มือ มีฝาปิด ห่อกันกระแทกได้ดีมาก เครื่องก็จะประมาณนี้นะคะ ความสูง ไซส์ของมัน เรามาแกะดูเลยค่ะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ ตัวเครื่อง ขนาดประมาณนี้นะคะ ไม่ใหญ่มาก ใบพัด เดี๋ยวเรามาลองทำเมนูกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวล้างอุปกรณ์อะไรก่อน เอาไปนึ่งก่อนนิดนึงนะคะ อันนี้นะคะเขาให้มามันเป็นตัวสำรอง มันคือยางที่อยู่ข้างในตรงนี้ค่ะ ตอนแรกก็งง เอ๊ะ มันคืออะไรนะ พอดีดูในคู่มือ ขั้นตอนแรกนะคะ คือใส่น้ำลงไป 200 ml หรือไม่เกินตัวขีดสีแดงตรงนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาให้แน่น ตรงนี้ ล็อกอย่างนี้นะคะ อันนี้นะคะคือถ้วยเอาไว้นึ่งนะคะ เราก็จะเอามาใส่ข้าว เราก็เอามุมนี้นะคะ ใส่ตรงขอบตรงนี้นะ ให้มันพอดีกัน เสร็จแล้ว เราก็เอาข้าว เรา ซาวข้าวเรียบร้อยแล้ว ใส่ไปในนี้นะคะ นี่คือสูตรของแม่เลยนะคะ เราก็ใส่ไข่แดงลงไปหน่อยนึง ลงไปนิดนึง เอาไปนึ่งด้วย ใส่นิดหน่อย นะคะ เราก็ใส่ อันนี้ลงไป แบบนี้ เราก็ใส่ฟักทอง ลงไป เราก็เอานี้นะคะ ปิดให้ตรงล็อก นี่เห็นไหม มันมีล็อกตรงนี้ แบบนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ หลังจากที่เราใส่ข้าวนะคะ ใส่ไข่แดง แล้วก็ฟักทอง แล้วก็ปิด ครอบด้วยนี้นะคะ แล้วก็หมุนไปด้านขวานะคะ ที่มันเป็นนึ่ง เสร็จแล้วนะคะ โอ้ร้อนมาก ทุกคนต้องระวังนะคะตรงนี้ ว้าว ร้อนจริงจัง ข้าวเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาฝาปิด น่าจะได้แล้วล่ะ ร้อนๆเลย นี่ค่ะ มันก็จะได้ออกหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ เสร็จแล้ว ได้มา ก็เทลงไปในนี้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาลูกไปกินข้าวข้างนอก โอเคเรียบร้อย ประมาณนี้ แย่ๆนิดนึง ร้านอาหารที่โรงแรมนะคะ นี่ข้าวของหนูลูก ยัง น้ำมันข้าวนะลูก หาชื่อมา
ไม่เชื่อ 啊。
หาชื่อมา มัมมัม
我กินก่อนนะ我ปวดท้องแล้ว